สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ที่อาจารย์สั่งครับ ตัวอย่างที่ 5.4 นะครับ จงหาขนาดผลความเร่งของแท่งวัตถุที่ถลายลงตามพื้นเอียงนะครับ แสดงว่าจะมีพื้นเอียงนะครับ พื้นเอียง ครับ แล้วก็มีวัตถุครับ เขาบอกว่าให้หาความเร่งครับ เรามาดูข้อกอไก่นะครับ หรือว่าข้อ1นะครับ เมื่อพื้นเอียงมีความฝืด เขาบอกว่าไม่มีความฝืดนะครับ แสดงว่าไม่มีแรงเสียดทานนะครับเขาไม่เกี่ยวข้องกับข้อนี้ มีแรงดึงดูดจากโลกเพียงอย่างเดียว แสดงว่าเขาคิดแค่แรงดึงดูดจากโลกเพียงอย่างเดียวครับ ที่กระทำต่อแท่งวัตถุมีค่าเท่ากับ W และ N โอ้แสดงว่า W นี่จะเป็นแกน x ครับ และ N จะเป็นแกน y นะครับผม เป็นแรงพื้นที่กระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียงสำหรับแกน x ขนานกับพื้นเอียงบอกแสดงว่าแกน y นะครับ แกน y ของเราจะตั้งฉากกับพื้นเอียงนะครับ และแกน x จะขนานกับพื้นเอียงนะครับผม อันนี้จะเป็นแกน y อันนี้จะเป็นแกน x ครับ นะครับ แล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะครับว่า แกน y ทับมุมนะครับ จะเป็น w cos เซตาครับ แกน x ก็จะเป็น w sin เซตาครับ จากสูตรครับ เรามาคิด fy เราจะเท่ากับ0นะครับ เพราะเราไม่คิดแกน y นะครับผม fy เพราะว่าเราคิดแค่ความเร่งนะครับ ข้อนี้ก็ตัดไปเราจะมาดู fx นะครับ fx จะเท่ากับ max นะครับ จะได้เป็น f นี้ก็จะเป็น w sin เซตา m x นะครับ w ครับ w จะเท่ากับ mg นะครับเราก็แทนค่าลงไป w กับ mg sin เซตาเท่ากับ max นะครับ เราก็ตัด m ครับตัดปุ๊บย้ายเราต้องการหา a เราก็ย้าย a มาอยู่ทางซ้ายมือก็จะได้ ax เท่ากับ g sin เซตาครับ นี่คือข้อ1ครับ เข้ามาต่อกันเลยครับ ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่เขาบอกว่าเมื่อพื้นเอียงมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมิวเงื่อนไขของแรงยังคงเหมือนข้อกอแต่เพิ่มแรง FC มานะครับคือเกิดจากความฝืดของพื้น แสดงว่ามันต้องตรงข้ามกับแรงที่มันถลายลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น FC ครับ เอียงทำจุดบิวในทิศตรงกับการข้าม โอเคครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะคิดในแกน y นะครับ เพราะว่าคิดในแกนดิ่งก็จะเป็น fy fy นี่จะเท่ากับ0นะครับ และ fy จะเท่ากับ w sin เซตาลบกับ แรง fe นะครับ แรงที่มันตรงข้ามกันกับ fe โอเคครับ แก้สมการครับ w ก็เท่ากับ mg sin เซตานะครับ fe นี่ก็จะเป็นค่ามิวนะครับ ค่ามิวของนี้มันจะเป็น แรงมีแรงเสียดทานมิว cos เซตานะครับ ก็จะเป็นลบมิว cos เซตา โอเคครับ ดึงตัวร่วมครับ ดึง ทำเป็นวงเล็บครับก็จะเป็น mg sin เซตาลบ มิว คอสเซตาครับ ต่อมาครับจาก ซิกมา fy เท่ากับ m y m a y นะครับ ax ay จะเท่ากับ g sin เซตานะครับลบ u cos หรือมิว cos sin เซตาครับ และ a จะเท่ากับคำตอบของ a ในแกน y นะครับจะเท่ากับ g sin เซตาลบมิว cos เซตาครับ ขอบคุณครับ ครับผม มาดูข้อที่ 5.5 ครับ ข้อ 5.5 บอกว่า ตามรูปแท่งวัตถุ A โอ้คือให้วาดรูปก่อนนะครับ ผมจะวาดรูปนะครับ ตั้งอยู่บนพื้นราบผูกติดกับแท่งวัตถุ B มวล M 2ก็มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บมาปุ๊บแล้วก็มีวัตถุ A ติดกับวัตถุ B มีรอบดึงผ่านด้วยรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น B ครับ ซึ่งแขวนอยู่ที่ผ่านและผ่านรอบที่เบาไม่มีน้ำหนัก ถ้าพื้นราบไม่มีความเสียดทานจงหาความเร่ง ข้อนี้ก็หาความเร่งนะครับผม ของระบบวัตถุทั้งสองและหาความตึงเชือกที่ผูกวัตถุทั้งสองเข้าไว้ ข้อนี้เขาให้หาความเร่ง เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็หาความตึงเชือกนะครับ เราจะมาดูหาการหาแรงตึงเชือกนะครับผม A นะครับวัตถุ A นี่ก็จะเป็นแรงตึงเชือกที่1นะครับ ใน B ก็จะเป็นแรง อันนี้ก็เป็นแรงตึงเชือกที่2นะครับ จากสูตรนะครับ จะได้ว่า ซิกมา Fy จะเท่ากับ0และ N จะเท่ากับ W 1นะครับ แล้วก็ซิกมา Fx จะเท่ากับ M A X F X นี่จะเป็นแรงตึงเชือกแทนเป็นแรงตึงเชือกนะครับ เป็นแรง T จะเท่ากับ M 1 A X เป็นสมการที่1ครับ ต่อมาครับ B นะครับ เรามีมวลเราติดมวลเรามาคิดมวล2นะครับ M 2น้ำหนัก M 2 G จะเท่ากับ W นะครับ W เท่ากับ mg นั่นเองครับ ซิกมา Fx เท่ากับ0แล้วซิกมา Fy จะเท่ากับ M 2 G ลบ T ครับ ก็จะได้เป็นซิกมา Fy เท่ากับ M 2 A Y หรือ เดี๋ยวนะครับ M 2 G ลบ P เท่ากับ M 2 A Y เป็นสมการที่2ครับ เอา P สมการที่1แทน ในสมการที่2ครับ จะได้เป็น M 2 G ลบ M 1 A X เท่ากับ M 2 A Y ตัดครับ จะได้เป็น M 2 G เท่ากับ M 1บวก M 2คูณกับ A ครับ ใช้ A AX กับ AY ใช้ A เดียวกันนะครับ เพราะว่ามีขนาดเท่ากันครับ หาความเร่งครับ เราก็แก้สมการครับ A จะเท่ากับ M 2ส่วนด้วย M 1บวก M 2คูณกับ G ครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น T ก็จะเท่ากับ M1 คูณด้วย M2 ส่วน M1 บวก M2 ทั้งหมดคูณด้วย G ครับ แล้วก็แก้สมการนะครับ จะได้เป็น T เท่ากับ M1 คูณ M2 ส่วนด้วย M1 บวก M2 ทั้งหมดคูณด้วย G ครับ ขอบคุณครับ ผมข้อ 5.6 นะครับ 5.6 เขาบอกว่าตามรูป 5m เท่ากับ 15 กิโลกรัม m ใหญ่จะเท่ากับ 165 กิโลกรัม และ d เท่ากับ 1.25 เมตร จงหาว่านานเท่าไหร่ เขาถามหาเวลานะครับ ข้อนี้ t เท่ากับเท่าไหร่นะครับ t เท่ากับเท่าไหร่ มวล m จึงจะตกลงกระทบ m โดยไม่คิดแรงเสียดทานว่าที่จุดใดใดก็ตามในระบบนะครับ จากรูปนะครับ มันจะคิดจะเป็น แป๊บนึงนะครับ ขอวาดรูปก่อนปุ๊บแบบนี้ ก็ปุ๊บ จะมีมวล m วิ่งอยู่ในแนวนี้ แล้วก็มีปุ๊บมี T นะครับ แรงตึงเชือกใส่กับรอบนี้ รอบนี้หมุนขึ้นไป ในรอบ แล้วนี้ก็จะเป็น รถนี้ลงมานะครับ มีมวลอยู่ตรงนี้แล้วก็ห้อยลงมา อันนี้เป็น m เล็ก นี่ก็เป็น d นะครับ แล้วก็ตุ๊บมาแบบนี้ครับรูปมัน หา m นะครับ m จากสูตรนะครับ ซิกมา f y จะเท่ากับ mg ลบ t M ซิกมา Fy จะมีค่าเป็น may นะครับ เท่ากับ mg ลบ t ครับ อันนี้เป็นสมการที่ 1 ครับ ต่อมาครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปนะครับ ผมก็จะคิดเป็นซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ T ซิกมา F จะเท่ากับ 2T นะครับ เพราะว่ามี T ภายนอกกับ P ดิ่งนะครับ P ราบกับ P ดิ่งนะครับ ก็จะคิดเป็น 2T นะครับ เท่ากับ M มวล M จะมีเป็น M ใหญ่กับ M เล็กนะครับ บวก M คูณกับ A ครับ อันนี้เป็นแนวแกน x นะครับ ให้นี้เป็นสมการที่ 2 ครับ ต่อมาสมการที่ 3 ครับ หาสมการที่ 3 ay นะครับ จะเท่ากับ 2ax ครับ อันนี้เป็นสมการที่ 3 ครับ แทนนะครับ แทนสมการที่ 3 นะครับ ในสมการที่ 2 ครับ ก็จะได้เป็น 2t เท่ากับ m บวก m เล็ก คูณ ay t จะเท่ากับ1ส่วน4คูณ m บวก m เล็ก ay นี่จะเป็นสมการที่ 4 ครับ ต่อมาครับ ต่อมานะครับ เอาสมการที่ 4 นะครับ เอาสมการที่ 4 ใส่ไปแทนในสมการที่ 1 ครับ จะได้เป็น m a y เท่ากับ mg ลบ t ครับ m a y จะเท่ากับ mg ลบ1ส่วน4คูณกับ m ใหญ่บวก m เล็กคูณ ay ครับ แทนค่าครับ จะได้เป็น 15 ay เท่ากับ 15 ay เท่ากับ 15 คูณ 9.8 นะครับ ลบ1ส่วน4 m ใหญ่เป็น 165 กิโลกรัม บวกกับ 15 กิโลกรัม ติด ay ไว้ครับ ทั้งหมดส่วนด้วย a นะครับ คูณจะคูณ a ออกทั้งสองข้างครับ ก็จะได้เป็น 60 a y เท่ากับ 114.7 นะครับ ay จะเท่ากับ 2.45 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ ขอบคุณครับ ครับผมมาดูข้อ 5.7 นะครับ มา 5.7 นะครับผลักวัตถุมวล 2 กิโลขึ้นไปตามพื้นเอียง แสดงว่าจะเป็นพื้นโจทย์ข้อนี้มีพื้นเอียง แล้วก็มีวัตถุครับ มีพื้นเอียงมีวัตถุผลักขึ้นไปมีแรงขึ้นไปนะครับ ทำมุมเท่ากับ30องศาแบบแนว ราบด้วยความเร็วต้น v 0ครับ นี่ v 0เท่ากับ22 v 0เท่ากับ22เมตรต่อวินาทีนะครับผมสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นผิววัตถุพื้นเอียงมีค่าเท่ากับ 0.3 จงหาความเร่งของแรงเสียดทานหรือจงหาค่าของแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุขณะไถลขึ้นเราต้องมาแตกแรงดูก่อนนะครับผมนี่เขาให้มาเป็น30นะครับ ขนานกับแกน x หรือขนานกับแกน y เป็น ขนานกับวัตถุเป็นแกน x ตั้งฉากกับวัตถุเป็นแกน y นะครับแตกแรงมาเป็น mg cos เซตาแล้วก็ mg sin เซตานะครับแรงดันขึ้นเป็น v เท่ากับนี่ครับ22เขียนแล้วนี่เป็น n นะครับ มาดูครับต่อมาครับ มารูปเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อมาครับ แรงที่วัตถุทำกับพื้นนะครับ จะได้เป็น mg cos 30นะครับ ดังนั้น n นะครับจะเท่ากับ 0.866 เมตร หรือ mg นะครับ ในขณะที่วัตถุถลายขึ้นไปนะครับ F จะเท่ากับ มิว n นะครับ ก็จะได้เป็น 0.3 คูณกับ 0.866 mg ครับ ครับผม ต่อมาครับ แรง F จะเท่ากับ 0.3 นะครับคูณกับ 0.866 คูณ 2 ครับแล้วก็คูณ 9.8 ครับ ดังนั้นแรงเสียดทานข้อ 1 จะเท่ากับ 5.1 นิวตันครับนี่เป็นสมการที่ 1 ครับผมต่อมาหาข้อขอไข่นะครับ ขอไข่ถามว่าวัตถุถลายขึ้นไปจนหยุดใช้เวลาเท่าไหร่ถามหา t นะครับ t จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะได้เป็น t เท่ากับ v เอาใหม่นะครับ t จะเท่ากับ ใช้สูตรข้อที่ v จะเท่ากับ v 0บวก at ครับ และ v 0จะเท่ากับลบ at ครับ t จะเท่ากับลบ v 0ส่วน a ครับและจะได้เท่ากับ22ส่วน 0.76 คูณ 9.8 นะครับก็จะเป็น จะเท่ากับ 22.95 s นะครับนี่คือข้อ 2 ครับ ต่อมาครับมาดูข้อ3ครับข้อ3ก็ถามว่าจุดหยุดของวัตถุไกลเท่าไหร่เขาถามหาระยะทางนะครับข้อนี้ เราก็จะตอบเป็น มาดูนะครับ ก็จะใช้สูตร v กำลังสองเท่ากับ v 0กำลังสองบวก 2as นะครับ เราจะแทนค่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ 2a x ลบ x 0นะครับเท่ากับ v 0กำลังสอง ก็จะได้เป็น เดี๋ยวแก้สมการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น x ลบ x 0เท่ากับ ลบ v 0กำลังสองส่วน 2a นะครับได้เป็น22กำลังสองส่วน2คูณ 0.76 คูณ 9.8 ครับ คำตอบของนี้ก็จะเท่ากับ 3.32.4 เมตรครับ ครับผม ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 นะครับ เขาถามว่าเขาให้หา ถ้ามวลของก้อนวัตถุเปลี่ยนไป 5 กิโลกรัมคำตอบกถึงคมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะครับ แล้วก็หามาครับแล้วก็แทนจากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma ครับแตกแรงครับ mg sin 30 บวกมิว n ครับ 0.5 คูณบวก 0.5 mg บวก 0.3 คูณ 0.866 mg แก้สมการครับ m 0.5 mg บวก 0.26 mg นะครับ ก็จะได้เป็น 0.76 mg นะครับ แสดงว่า ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับมาต่อข้อ 5.8 ครับ 5.8 นะครับเขาบอกว่า วัตถุมวลขนาดเล็กแสดงว่ามีมวลครับมวลเท่ากับ 0.2 กิโลกรัม ครับผมผูกไว้ด้วยเชือกยาว 0.2 เมตรถูกแกว่งให้หมุนเป็นวงกลมแสดงว่าอันนี้เป็นรัศมีครับ R จะเท่ากับ 0.2 เมตรนะครับ บนพื้นราบด้วยความเร็ว2รอบต่อวินาทีแสดงว่า V จะเท่ากับ2รอบ ต่อ วินาทีนะครับ หาแรงตึงเชือกครับเราจะมาวาดรูปกันครับอันดับแรกมีมวล มีนะครับจุดศูนย์กลางนะครับความยาวเชือกเท่ากับ 0.2 เมตร มีมวลอยู่ครับมวลอยู่ตรงกลางนี้เป็น 0.2 กิโลกรัม เคลื่อนที่เป็นวงกลมครับ V 2รอบต่อวินาที รอบ ต่อวินาที อันดับแรกนะครับเราต้องมาหาเส้นรอบวงก่อนนะครับว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ครับผม เส้นรอบวงมีสูตรอยู่ว่า เห็นยัง2 พาย r กำลังสองนะครับ
นี่กำลังสอง
ขออภัยครับ เส้นสูตรเส้นรอบวง <laughs> เส้นรอบวงนะครับ เป็น2พาย r นะครับ ก็จะแทนค่าไป2คูณกับ22ส่วน7คูณกับ r เป็น 0.2 จะมีค่าเท่ากับ ปั๊บ2 2 2 2 2 2 2จะมีค่าเท่ากับ
ที่เพิ่งยื่น
1.257 นะครับ โอเคครับผม แล้วเรามาว่า1อันนี้คือ1รอบนะครับ เราต้องคูณ2ครับ 1.257 คูณ2นะครับ ก็จะได้เป็น 4152.41514 นะครับ แล้วก็มาแทนในสูตรครับซิกมา f จะ